สำคัญคือตัวนี้ครับน็อต2ตัว ที่เราจะเอาใส่ไฟเข้าไป ครับ เครื่องมือมาดูใช้เครื่องมือแบบไหน เนี่ยมีไขควงอยู่3รุ่น อันนี้ไขควงแบบ ใหญ่เลย อันนี้ไขควงเช็คไฟแล้วก็ไขควงเบอร์เล็ก มาต่อนะครับเนี่ยเดี๋ยวหยิบให้ดูเลย นะจ๊ะอันนี้ก็มือเปื้อนนิดนึงนะครับเพิ่งทาสีไป <laughs> นี่ เดี๋ยวจะขันให้ดูนะ เห็นไหมฮะเพื่อนๆ คือน็อตเขาเนี่ยไม่ออกแสดงว่า เราใช้ไขควง ใหญ่เกินไป แล้วก็ ถัดมาครับมีไขควงเช็คไฟนะครับซึ่ง หัวมันจะเป็นรูป นะ ปากแบนเห็นไหมเพื่อนลองขันดู ก็ยังไม่ออกนะครับ ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก อ่ะตัวสุดท้าย ตัวเล็ก เนี่ยเพื่อนๆดูหัวเล็กกับ สกรูเล็กนะครับ เห็นไหม ออกโดยง่ายเลยขันเข้าง่าย อันนี้ก็สรุปได้ว่านะครับ คือ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเราใช้เครื่องมือที่มันถูกประเภทเนี่ย มันก็จะสามารถทำงานได้ง่ายนะจ๊ะ แล้วก็ขันเข้าไป ขันเข้าไป ปึ๊บ ขัน อันนี้ หัวใหญ่แล้ว ซึ่งมันจะมีแฉกด้วย เห็นไหมเพื่อนดูข้างในเราก็ใช้เครื่องมือไขควงอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ หรือตัวใหญ่ได้ไหมลองตัวใหญ่ดู ตัวใหญ่สบายๆเรียบร้อยนะครับนี่ก็เพื่อนๆก็จะมีปลั๊กไว้ใช้งาน <laughs> เอาละครับเพื่อนๆนะก็ เครื่องมือนะครับถ้าใช้มันถูกประเภทถูกลักษณะนะครับเราก็ทำงานง่ายนะจ๊ะเพื่อนๆ โอเคไปแล้วครับนกน้อยสวัสดีจ้า